สวัสดีครับ อยู่กับ BankTidbug นะจ๊ะ วันนี้เรามี vlog พิเศษ พอดีเราเลิกงานเสร็จปุ๊บ ไม่รู้จะทำอะไร แถวบ้านเนี่ยมันมีสนามแข่งรถอยู่ ชื่อว่าสนามพนมแดก ได้ยินข่าวมาว่าวันนี้เขามีแข่งรถมอเตอร์ไซค์กัน เป็นมอเตอร์ไซค์แบบ drag bike อะทางเรียบ มันมีรุ่นที่น่าสนใจอยู่ รุ่นหนึ่งเราอยากไปดู ก็เลยชวนเบบบี้กับหมามีมาสนามแข่งรถสองคนนี้ไม่เคยมาสนามกันเลยใช่ไหมเคยมาไหม
ไม่เคยเลย
แต่เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันจะประมาณไหนเป็นยังไง รุ่นที่เขาแข่งวันเนี้ย เขาบอกว่าช่างหัวหัวระดับประเทศมากันหลายคนเลย แล้วมันเป็นรุ่นที่น่าสนใจก็คือ Grand Filano มันเป็นรถบ้านๆนะทรงคล้ายๆเวสป้าของยามาฮ่าเออแต่ว่าเขาไปทำแข่งกันแบบแรงๆอะทำรุ่น open ด้วยมันน่าสนใจตรงเนี้ยก็เลยอยากไปลองดูว่าจะแรงขนาดไหนจะแรงประมาณไหน แล้วเราไปดูด้วยว่าช่างระดับประเทศเนี่ยเขาทำงานกันยังไง ถ้ามีโอกาสเราจะไปถ่ายเจาะลึกรถที่เขาเอามาแข่งกันเลย แล้วก็ถ้าเกิดได้สิทธิพิเศษอะไรเราอาจจะได้คุยกับช่างแถวหน้าหลาย ๆ คนเลย เหมือนจะมีช่างหมิงระแวงหมิงแปดริ้วอะแล้วก็บอยศูนย์ใหม่บอยขนมหวานคนจัดทริปของรถมอเตอร์ไซค์นะก็มีช่างตวงมั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วก็มีระดับหัวหัวของ เอ็น จี โอ มากันหลายคน ถ้าวันนี้เราได้รับสิทธิพิเศษในการสัมภาษณ์เราจะพาคุณไปดูไปคุยกับเขาดูนะครับ ว่าทำงานกันยังไงรถ Grand Filano ทำยังไงให้แรงได้อะไรเงี้ยเนาะเพราะมันเป็นรถเหมือนรถจ่ายตลาดอะเอาไป say hi เบบบี้หน่อยไหมมีคนจะหลับเหรอ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามเลย ไป โอเค ตอนนี้เรามาถึง ที่สนามพนมแดกเรียบร้อยแล้ว มีรถมาแข่งกันเยอะมากเลย อืม เออ ไปลองเดินดูดีว่าวันนี้เราจะเจอใครบ้าง แข่งรถสวยด้วยนะ เออ เนี่ย โชว์รถสวย เออรถเท่ๆทั้งนั้นเลยอะ แต่ว่าวันนี้เราอยากจะมาดู เอ่อ รถที่เราอยากจะดูก็คือ Grand Filano นะ แต่เดี๋ยวเราว่ากันดู แต่ละคันใช้ได้ทั้งนั้น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นี่เราเจอทีมงานยามาฮ่าด้วยนะครับ โอ้โห สุดยอด
ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ
นี่ ทีมงานยามาฮ่าครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหม ครับ
ครับ
มาทำอะไรครับวันนี้
มาเดินเล่นครับ
เดินเล่นเหรอ
มาแกว่งไปแกว่งมาครับ
แกว่งไข่เล่นนะครับ
ใช่ครับ
สุดยอดเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอถ่ายแกนฟิลาโน่หน่อย
เอาละฮะ
ขอถ่ายแกนฟิลาโน่หน่อย
อ๋อได้ได้ครับได้
โอ้อันนี้แข่งเรียบร้อยยังอ่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โห นี่คือคุณบอยคุณบอยนะครับคุณบอย อันนี้ลงรุ่นอะไรครับคุณบอย
อ่าห้าเก้าโหล่างเดิมครับ
ห้าเก้า โอ้โหทรงไม่เหมือนที่เราเคยเห็นทั่วไปเลยนะ
<laughs>
จากรถตลาดตลาดกลายมาเป็นแบบนี้ได้เนาะ
ครับ
เออ
อ่า
สุดยอดเลยอ่ะ
เปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนทุกอย่างครับท้องล้อ
เออ
โช้ค เครื่องยนต์เปลี่ยนหมดเลยครับ
โอ้โหสภาพแบบ นี่ไม่มีท่อนะ
บอก
service อยู่ใช่ไหมท่อหาย
เพิ่งแข่งเสร็จครับหรือ
อ๋อหรือ
หรือประกอบแล้ว
อืม
นะครับ จบงานแข่งแล้ว
โอ้โหทรงดีจัด
เดี๋ยวจะเข้าไปจอดในลานประกวดก่อน
โอเคโอเคขอบคุณมากพี่บอย
ครับ
ยังไงดูทรง จากรถบ้านๆน่ะ ปกติเราจะเห็นเป็นรถบ้านๆสภาพออกมาประมาณเนี้ยเออไม่ธรรมดาไป ดู คันอื่นๆในทีมงานของเขานี่ นูโวอย่างเลี่ยมเลยอ่ะ เออ สวยเว้ย แต่งสวยมาก ผมเดินหาช่างหมิงก่อน เฮ้ยเราเจอพวกเรามีเจอพวกด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โหขอถ่ายหน่อยได้ไหมครับ โอ้โหคันนี้มันสีมันโดนที่หมายเลย โอ้โห โอ้โหวันนี้มาลงรุ่นอะไรเนี่ย ฮะ เค อาร์ Open โอ้โหแข่งยังแข่งกี่โมง
รุ่นสุดท้าย
รุ่นสุดท้ายเลยน่าจะสามสี่ทุ่มมะ สวยรถสวยมาก ขอบคุณมาก
จองเลยเนี่ย เอาไปปี๊บหนึ่งแดกให้ฝืดคอเลยสัส
เรามาดูตอนนี้ไม่รู้ไม่รู้
เอาไปปี๊บหนึ่งนะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ารุ่นอะไรนะ
แดกให้ฝืดคอ โอ้ไม่ทันครับ เก้าห้าไม่หมดไหมฮะหมดยังใครยัง qualify ไม่หมด
เสียงดังจัดอะ ไม่รู้ไม่จะได้ยินหรือเปล่าแต่เสียงดังมาก นี่ เราพามาดูรถคันอื่นๆนี่มี Grand Filano อีกแล้ว ดู วันนี้เราไม่มาโฟกัสลีดไม่มาโฟกัสพวกเอ่อ ไอ้นี่กันนะสวัสดีครับ ขอถ่ายหน่อยช่างตวง ช่างตวง เจ้าสำนักช่างตวง อันนี้แข่งไปยังเนี่ยครับ
แข่งเลยครับ
แข่งแล้วเรียบร้อยห้าเก้า โอ้โหสภาพรถมันไม่เหมือนรถตลาดที่เราเคยเห็นเลยนะเนี่ย
ไม่เหมือนแล้วครับ
โอ้โหสภาพ ช่างตวงแต่งอย่าง ใช้ได้เลยอะ ทรงเปลี่ยนไปเลยอะเออ ปกติเราเห็น Grand Filano แบบไหนกันนะ
ครับ
Grand Filano เราเห็นกันแบบเป็นรถบ้านๆซื้อแกงนี่ไม่ใช่นี่แกงน่าจะหกนะเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับนี่ครับหกทุกคันครับ รถทีมงานผมแกล้งหกทุกคัน
นี่ ดู ทรงซิ่งทุกคันเลยอ่ะ
ตอนนี้คาร์บอนทั้งคันแล้วไปดูครับลงถ่ายตรงนั้นคาร์บอนทั้งคันเลย
โอ้มีอ๋อมีมีโชว์ Grand Filano ซิ่งด้วย เฮ้ย โอ้โห คันนี้แม่งยังหล่อเลยอ่ะ คาร์บอนเต็มลำไปหมดเลยอ่ะ เออ ได้ข่าวว่า Grand Filano สนามเนี่ยมันชุดใหญ่มาเลยใช่ไหม
ใช่ครับก็เป็นการทำครั้งแรก
ทำครั้งแรกเกี่ยวกับ Grand Filano
ใช่ครับ ที่เป็นลูกใหญ่เพราะปกติทำไล่ข้างเล่นกัน
ทำไรค้างเล่นกันเฉยๆไม่ไม่ถึงกับขึ้นลูกไม่ถึงกับอะไรพวกนี้
ในกลุ่ม ใช่ครับ ไม่ไม่ ใช่ครับ
สนามนี้คือขึ้นลูกกันมาเลยมาแข่งกันเลย
ครับครั้งแรกครับ
แล้วเป็นไงผลงานวันนี้พอได้
ก็ พอได้ครับเพราะว่าผมทำรถเสร็จตอนบ่ายเอง
อ๋อฮะเพิ่งเสร็จแล้วก็ลงแข่งเลย
บ่ายวันนี้ แล้วก็มาเลยครับเพราะว่าเมื่อวานมาไล่แล้วรถมีปัญหาก็กลับมาแก้ใหม่
แล้วผล อ๋อเออ
มาแก้ใหม่เย็นวันนี้ตอนบ่ายแล้วก็มา
เออโหแต่รถสวยมากแล้ววิ่งดีไหมคันที่ทำเพิ่งเสร็จพี่ตวง
ก็พอได้ก็ถึงกันถึงยังไม่ดีมากยังไม่เต็มเพราะมันเวลาผมทำไม่ทันผมทำแล้วรถมีปัญหาหลายอย่าง
อ๋อรถ
เพราะเราไม่ไม่เคยทำงานครั้งแรกไม่รู้ว่าจะเจออะไร
นี่ครั้งแรกสภาพยังขนาดนี้ครั้งต่อมันจะมีครั้งต่อไปไหมเนี่ย Grand Filano แบบเนี้ย
ครั้งต่อไปต้องอยู่ที่เกียรติยานยนต์นะครับ
เกียร์อ๋อสปอนเซอร์หลักคือเกียรติยานยนต์เหรอครับ
ใช่ครับเกียรติยานยนต์แปดริ้วเป็นสปอนเซอร์หลักในการแข่งยามาฮ่า
อ๋อ โอ้โอ้โอ้
ต้องขอบคุณเกียรติยานยนต์ครับไม่งั้นไม่ไม่ไม่มีรุ่นนี้แน่นอน
คือรุ่นเนี่ยผมไม่เคยเห็นวันเนี้ยผมเลยมา ไม่เคยเห็น Grand Filano แข่งกันก็เลยมาดูแล้วพอเดินเข้ามาเนี่ยเห็นแกนนี่แกนขับกันล่อนไปทั่วไปหมดเลย
เดี๋ยวรอดูมี open ช่างหมิงด้วยครับ
มี open ช่างหมิงช่วงกี่โมงพี่ตวง
ไม่รู้ว่าตอนนี้ผมไม่แน่ใจช่างหมิงมาตอน
น่าจะเป็นช่วงสองสามทุ่มมั้งเห็นเขาบอกมาอยู่แต่
ใช่ครับใช่ครับ
open เลยนั้น
open ครับอันนั้นลูกลูกใหญ่เลยครับ
อ๋อสี่วาล์วแล้ว
สี่วาล์วแล้วลูกใหญ่แล้ว
สี่วาล์วแล้วโอเคพี่ตวงขอบคุณมากเลยวันนี้ให้ความรู้
ครับ
สุดยอดใคร เอฟ ซี พี่ตวงไปติดติดตามได้
ขอบคุณครับ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูติ๊กเกอร์พี่ตวง
อันนี้ทีมงานผม
นี่ทีมงานทีมงานพี่ตวงหมดเลยนี่แกลนบางน้ำเปรี้ยวเหรอ โอ้โห ท้ายร้านข้าวต้มด้วย เออ
มีหลายคันแต่ผมไม่ว่างมากัน
สวยสวยสวยโอเคพี่ตวงขอบคุณมาก นี่พี่เขาขนขึ้นรถตู้มาเลยอะ ได้นะพี่ เอ้ยอย่างเท่เลยว่ะคันนี้ มีพวก เออเวฟโอ้ยอย่างเลี่ยมเลยเฮ้ย สองคันนี้ขอได้นะ เฮ้ยโอ้โหรถอย่างสวยเลยอะ เลี่ยมมาก โอเค เฮ้ย โอ้โห ดำแฝดคู่ สวยจัด รถเลี่ยมมากอ่ะ นี่รถยี่สิบปีได้แล้วเนี่ย แต่แต่งกันสุดยอดเลยตอนนี้ เฮ้ยสวยมาก เราพาเดินทุกล็อกเลย ถ่ายดูพี่ๆเขาทำรถกันโอ้โหคันนี้ก็สวยเลย อย่างสวยเลย เลี่ยมมาก เอ้ยตอนนี้ผมหาช่างหมิงไม่เจอไม่รู้ช่างหมิงอยู่ที่ไหน เออเราอยากไปคุยกับช่างหมิงนะเรื่องรถแกนนี่มีจอโน่สวยๆ โอ้โหนี่เฮ้ยมีแดดด้วยตรงเนี้ย เห็นปะ อย่างสวยขอถ่ายหน่อยพี่ขอถ่ายหน่อยนะครับ โอ้โหเป็นไง โซนิก นึกถึงสมัยวัยรุ่นเลยนะ แล้วก็มี Honda แดด โอ้โหชุดใหญ่จริงๆ นี่ ขวัญใจผมเลยเนี่ย นี่ขวัญใจผมเลย นี่สมาย ขอถ่ายหน่อยได้ไหมครับ ขอถ่ายหน่อยได้ไหมพี่ โอ้โห ตำนานที่ยังมีลมหายใจจริงๆนะ นี่ตั้งแต่สมัยผมวัยรุ่นเลยเนี่ยสมายเนี่ย S ตัวนี้เป็น คัดมือด้วย สวยจริง ดูดิ โอ้โหพี่เขาเก็บเลี่ยมมาก ดูท่อดิ เอ๊ะโคตรเอาอ่ะ เลี่ยมมาก โอ้โห เก็บรายละเอียดแบบเยอะมากอ่ะ รถเลี่ยมทั้งคันเลยอะ หมดไปแล้วแหละพี่คันนี้
ประมาณ หกหมื่นกว่าบาท
หกหมื่นต้องมีโอ้โหนี่ได้รถป้ายแดงใหม่ๆเลยนะเนี่ย
ครับ
เออ
อันนี้ชุดสีทำสีเองด้วย
อันนี้มันคัดมือแท้เลยพี่
เป็นชุดเทน่าครับ
ชุดเทน่าเอามาแปลงใส่มันแต่จริงแล้วสมัยตอนนี้มันมีที่เป็นคลัตช์มือแท้ๆของมันเลยก็มีห้าเกียร์มีไหม
ใช่ ไม่มีครับ
ส่วนมากจะต้องแปลงใส่แปลงอ๋อใส่ตัวแปลง
ใช่ครับใช่
สมัยเด็กผมมาขับ สี่เกียร์
ครับ
แม่งโคตรอย่างเท่นะ
ครับ
เป็นทรงมันกระเทยอ่ะ
ใช่
เห็นปุ๊บแบบนึกถึงตอนเด็กเลยอ่ะโอเคขอบคุณมากครับพี่
ครับผมครับ
ผมยังหาช่างหมิงไม่เจอนะตอนเนี้ย ไม่รู้ช่างหมิงอยู่ที่ไหนเดี๋ยวเราต้องไปตามหาดูก่อนขอเดินตามหาดูก่อนแล้วกันว่าเขาอยู่ที่ไหน เฮ้ย นี่เจอแกนฟิลาโน่อีกแล้ว นี่ก็ชุดใหญ่ โอ้คันนี้สวยกิ๊บเลย เราเจอชุดใหญ่มาแล้วครับนี่เจ้าสำนักหมิง โอ้สภาพ หมิงชุดใหญ่ โอ้ดูดินี่มัน open แล้วเนี่ยคันเนี้ยที่เขาบอกกันน่ะน่าจะใช่อะ โอ้เฮ้ย อันนี้ open ไหมแกนฟิลาโน่ open นะโอ้โหแข่งกี่โมงครับเนี่ยวันเนี้ย เพิ่งมาเพิ่งมาถึงเลยวะเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวเรามาดูให้กำลังใจช่างหมิงกันนะ ตัวเก่งวันนี้ของแกนฟิลาโน่เออรถเลี่ยมสวยทุกคัน ตอนนี้มี รถประกวด เฮ้ย เนี่ยสวยๆทั้งนั้นน่ะ ดูดิ นี่ รถประกวด ดูสวยๆทั้งนั้น ตากล้อง ประจำสนามสุดหล่อ นี่ใช่เจ้าของท้ายข้าวต้มที่เขาบอกกันไหมครับใช่ไหม
ใช่ครับแรงมาก
เนี่ยอ๋อเนี่ยคนเนี้ยเจ้าของท้ายข้าวต้มอ๋อเป็นตาตากล้องนะครับ แต่งชุดใหญ่ สวยๆทั้งนั้นอ่ะ โอ้โห มีเวฟด้วย เวฟซิ่งทุกคันอ่ะ นี่ฟอร์ซ่าคันเนี้ยที่ถ่ายเมื่อกี้นะสวยมากชิวโชคหน้าเลย เออ นี่ก็ฟอร์ซ่าโอ้โห กำลังเช็ดกำลังขัดกันเลย ของแต่งนี่ซื้อรถได้อีกสองคันนะ แต่ละคันดูโอ้โห ดูชุดหน้าสวยมาก โอ้โห นี่น้องเขามีผ้ามา ปูในการจอดด้วย เออ สวยมาก แต่งเต็มทุกคันนะฟอร์ซ่าที่นี่ชุดใหญ่หมดดู ดู arm ดิ arm เป็นแบบ ซี เอ็น ซี แล้ว ไล่แบบชุดใหญ่เลยอะ สวยมากจริง โอ้โห ดูชุด นี่แก๊ง รถประกวดโอ้โหมาชุดใหญ่ ยอด นี่แต่งเต็มทุกคันนะเนี่ย แก๊ง เค แปด อาร์ โอ้ น่าจะมีสองล้านได้นะ สองสามล้านนะคันเนี้ย เออ เขาเอามาประกวดกันนะ โอเค
ที่มีรถนะครับ
ตอนนี้เรา
นะครับผมจะบอกนะครับที่มองว่าเฮ้ย
อยู่กับนี่การประกวดรถสวย
เราก็สวยเว้ย
ดูดู
คุณจะแท้ไม่แท้คุณเข้ามาเลยนะครับเรามีของรางวัลให้ทุกคันนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ
แต่ละคัน นี่ดู นี่ผมเจอแก๊งใหญ่นะเนี่ย สุดทุกลำอะแก๊งเนี่ย
นะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับเทปด้านนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวพาไป คุยกับเจ้าสำนัก มามากี่คันครับวันนี้แก๊งเคแปดอาร์
แล้วก็ค่าใช้จ่ายในงานนะครับ
เนี่ยมากี่คันวันนี้
สิบ
มีสิบ
ก็ขอบคุณและอีกหนึ่งคนคือยามาฮ่านะครับยามาฮ่าก็ให้การ
สิบคันนี่ร่วมสามล้านได้มั้งเนี่ย นี่เจ้าของเจ้าของ
ขายหมดก็
สนับสนุน
ขาย
หน้าใหม่อ่ะ
ฮักก็
ขายทุกคันไหมขายทุกคันไหม
ขายทุกคันครับ
ขายทุกคัน
นี่ครับเอ็กแม็กนะครับ
มาประกวดทีไรได้ทุกทีติดตาม
โอ
Facebook กันอยู่
บีโอนะครับ
ขอขอชื่อข้างหลังหน่อยนี่
มีหมดก็ให้การสนับสนุน
เจ้าสำนักเคแปด
ทั้งเรื่องเงินนะครับทั้งเรื่องของแจกนะครับมากมายไปหมดนะครับแล้วก็วันนี้
อาร์ ครับ ทักษิณนุชเจริญ มีรถสวยๆขายตลอด สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวขอถ่ายรถหน่อยนะ
นะครับยามาฮ่าจัดแจกนะครับก็แจกไปแล้ว ห้าหมื่น บาทนะครับนะครับบอสซิกนายก็แจกมาหนึ่งแสนเหมือนกันนะครับ
ดู ขายทุกคันนะแต่วันนี้เอามาประกวดด้วย
นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณ
ล้อเลยชุดใหญ่หมด
ซิกนายไทยแลนด์นะครับยามาฮ่าเกียรติยานยนต์เฮงสตู
ชุดใหญ่ทุกคันเลยอะ แก๊งนี้ ลีด
นะครับ
โอลิง
แล้วก็ขอบคุณ
ตัว limited ใช่ไหมเนี่ยแต่ดูแต่งดิยิ่งกว่า limited อีก
นะครับขอบคุณ มากๆครับนะ
โช้คหน้าอาร์
ขอบคุณทีมงานพี่น้องผมนะครับ
อาร์จี เอสท่ออะตอมอะไรครับเนี่ย
ก่อนจะไปแข่ง
ไม่รู้จะแต่งอะไรเพิ่มแล้วเนี่ยคันเนี้ย
เอามาประกวดก่อนนะครับเดี๋ยวสี่ทุ่ม
สุดทุกจุดแล้วนะ
ค่อยไปแข่ง เราอยู่กันดึกอยู่แล้ว
ดู
เช้าข้ามวันเราก็ข้ามกันมาแล้ว นะครับตัดสินก่อน
โอลิน
วันนี้ กรรมการตัดสิน
โอ้โห แม่งชุดใหญ่จริงว่ะคันเนี้ย
นะครับ เปลี่ยนบ้างอะไรคือมัดรวมนะครับอย่าไปตีค่ากันแพ้ไม่แพ้
ดูดิ ดูดิ
นะครับ
โอ้โห
ไม่มีค่าสมัครใดๆ
เก็บคาร์บอนเกือบหมดอะคันเนี้ย
ให้คำ
สุด
กรรมการตัดสินนะครับเป็นเด็ดขาดนะครับหนึ่งท่านเท่านั้นถือว่าทุกคนมาร่วมกิจกรรมกันนะครับเหนื่อยกันไป
สุดจริงๆ ใครสนใจก็ทักได้นะครับชื่อทักษิณนุชเจริญ
มาแล้ วแกน โอเพ่น โน่นโน่นไอทิศยามาฮ่าไปฝั่งโน้น
ขายรถซิ่งรถแต่งมอไซค์รถยนต์ขายหมดทุกอย่าง
โน่นไปทางโน้นเออ
อยากได้รถสวยๆ ติดตาม Facebook เขาไว้ได้เลย โอเค
อย่า ซิกนายไทยแลนด์และยามาฮ่าโอ้ย อยากจะติ้งกับไว้
ใหม่กว่ารถออกศูนย์อีก
แต่ฟ้าโปร่งมากเลย
โอ้โห
นะครับขอเวฟก่อนนะครับเวฟ
นี่มันรถสามสิบปีที่แล้วจริงหรือเปล่าครับเนี่ย
ฟังฟังตามประกาศเรียกนะเอาเว็บไปก่อน
สภาพ
ขอให้รถประกวดหนาแน่นแบบนี้ตลอดนะครับนะฮะ
อ่าตอนนี้เราอยู่กับแกรนฟิลาโนโอเพ่นของช่างหมิงนะครับ
สนุกนะครับไปแล้วน้อยมันก็ไม่คือคืนเนาะ
นี่
เอ็กแม็กขึ้นมาด้านหน้าได้เลย
จอดอยู่คันเดียวชิวๆเลยนะ
เอ็กแม็ก
Uh, mobbing, mobbing, mobbing.
Aren't you a member of the yacht club?
Yeah, she get to dropping like some dead flies. Baby girl, just to kill, she so dead fly. You be on top of your shit, you so dead fly. If anybody tell you different, they a damn lie. Asking why they lying on you. On the gram spine on you. Spine. Never fuck with you, now they got some time for you. Since you came up, they act like they down for you. Let me be the first one.
แล้วสวยด้วยนะลงตัวนี่โอเพ่นนะ
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยว
รถช่างหมิงครับ
ผมขอแป๊บนึงเดี๋ยวเอ็กแม็กเขาจอดตรงนี้
ตอนนี้มาประกวดก่อนนะประกวดความสวยงามก่อน
เดี๋ยวเราเราเราเปลี่ยนม่อง หางบัตรก็ได้นะครับ แบงก์ก็ได้หางบัตรก็ได้หกหกกับหกเก้า
นี่ที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่ลานประมูลหรือว่ารับฝากจอดรถอะไรนะครับนี่เป็นรถประกวด
นะครับใครมาก่อนมาเอาเสื้อก่อนแล้ว
หางบัตรเลขอะไรนะหกเก้า
รถประกวดทั้งนั้นเลยเป็นรถสวยๆทั้งนั้นเลยแต่งเต็มๆ
ร้อย เลขอะไรนะหางบัตร
หกหกกับหกเก้าเลยครับ
เป็นรถประกวดทั้งนั้นเลยนะ
หกหกกับหกเก้า
ใครดิมา
อ่ะ
ชุดใหญ่ทุกคันนะแต่งเนี่ย
มาเพื่อนเล็กแจกหน่อยเอาใครได้วันนี้เลยไปสว่างสว่างหน่อยหันหน้าเข้าแล้วประกวดแจกเสื้อ
พอดีฝนมันจะตกเขาก็เลยย้ายขึ้นมาข้างบนกันนะ
หกหกหกเลือกไม่ได้ต้องเลขขายบัตร
เก้าหกเก้า
แต่งทุกคัน
หาเลขขายบัตร
ชุดใหญ่ทุกคัน
เลขท้ายบัตรประชาชน
ประชาชน
มีฟงมีไฟด้วยโอ้โห
เลขแม็ก อ่า
เลขท้ายบัตรประชาชน
สามนะครับเจ็ดหกหกเก้า
แต่ทีนี้วันนี้ผมเดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อน
เก้าหกเก้าหกไม่ได้แล้วเก้าหกไปต่อ
วันนี้เรามาดูการแข่งที่
ไป เอาสาม
พนมแดก
ใช้ได้ใบเดียว
ก็
ใบใบเดียวใบเดียวลูกไป
เจอรถเยอะมากนะเจอเพื่อนหลายคนเจอคนรู้จักเยอะ
เออ ไป เล็กนะครับไปต่อแถวกันไว้
สนุกดีไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่นานๆมาทีแต่ก็โอเคอยู่
อ่าต่อแถวเลขหกหกเก้าเก้าหกอ่าเอาละครับเลขบัตรประชาชนอย่าพึ่งนะลูกเอาแบงก์ก่อนเอาแบงก์
คลิปนี้ผมว่ามันเปิดโลกดีนะ สำหรับผมอะ ไม่ค่อยได้มาสนามเท่าไหร่ก็ได้มาเห็นอะไรแปลกๆหลายอย่าง
อันหนึ่งนี่ครับหัวหน้าสองต่อ
ได้เจอรถแปลกๆเดี๋ยวไปรอดูแล้วกันว่าใคร
หนึ่ง มีให้แค่ยี่สิบตัว
จะได้ แชมป์บ้างเนาะ
อ่า
โอเค
ต่อแถวแนวแนวกระดาน
ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ
แนวกระดานครับ
บ๊ายบาย โอเคตอนนี้เราก็จบคลิปที่ไปสนามพนมแดกเรียบร้อยแล้วนะครับเรากำลังเดินทางกลับบ้านผมไม่ได้มาพนมแดกค่อนข้างนานแล้วนะตั้งแต่เลิกขับรถซิ่งไปสมัยวัยรุ่นวันนี้ได้มาเปิดโลกมาดูการแข่งรถการประกวดรถนวัตกรรมในการแต่งรถมอไซค์หลายๆรุ่นหลายๆอย่างไปไกลมากจริงๆนะคลิปนี้อาจจะแตกต่างจากคลิปอื่นๆโดยปกติจะพาไปกินไปเที่ยวใช่ไหมอันนี้พามาดูการแต่งรถแข่งรถไฮไลท์เลยก็คือ Grand Filano รถ Grand Filano เนี่ยปกติแล้วที่ที่เราเห็นกันทั่วไปเลยเขาเน้นประหยัดน้ำมันเป็นไฮบริดนะที่บ้านก็เคยมีใช้อยู่เป็นรถที่เงียบเป็นไฮบริดอะสตาร์ทครั้งแรกมันก็จะแบบเป็นไฮบริดอะเงียบประหยัดน้ำมันมากพอมาเจอที่แต่งสวยๆและแต่งแรงเนี่ยอึ้งนะสี่วาล์วอะโอ้โหของช่างหมิงอะเห็นไหมที่ผมถ่ายให้ดูอะสี่วาล์วอยากเห็นมากว่ามันจะวิ่งขนาดไหนยังไงเดี๋ยวเรามีคลิปให้ดูอยู่แล้วแหละช่างหมิงเป็นคนเปิดโลกนะเกี่ยวกับสี่วาล์วของ Grand Filano เนี่ยยังไม่ค่อยได้ใครเห็นใครทำนะหรือมีช่างคนอื่นทำผมก็ไม่รู้นะไม่มั่นใจว่าผมไม่ค่อยถนัดเกี่ยวกับเรื่องมอไซค์เท่าไหร่แต่วันนี้เผอิญมันมันได้คอนเทนต์พอดีอะได้มาถ่ายก็ลองมาถ่ายเล่นๆดูเออแต่ถ่ายไปถ่ายมาสนุกจริงๆงานรถยนต์ผมก็ชอบนะชอบไปทุกงานอะโอเควันนี้ก็จบกันไปเท่านี้รบกวนติดตาม BankTidbug ด้วยนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้เราด้วยเนาะเราก็จะไปถ่ายพวกของกินสถานที่ท่องเที่ยวหรือกิจกรรมที่เราไปทำอะไรอย่างเงี้ยมีหลากหลายรูปแบบเนาะบ๊ายบาย